สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสองสี่สหสาระนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการผูกเบอร์พร้อมเพย์นะครับ ในส่วนของ กสิกรไทยนะครับ หรือว่า SCB Easy นะครับ โอเคเข้ามาในแอปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะเข้ามาปุ๊บในส่วนตัวนี้เราก็มาเข้าในตั้งค่านะครับ เข้ามาปุ๊บมันก็จะมีให้ใส่รหัสนะ เดี๋ยวผมสแกนนิ้วมือไปปุ๊บ อ่ะแล้วก็เข้าในส่วนของตั้งค่าตัวนี้นะครับง่ายๆเลย เนี่ยมันก็จะมีให้ เอ่ออยู่ไหนวะเนี่ยผูกเบอร์นะครับเนี่ยจัดการ เอส ซี บี พร้อมเพย์นะครับ กดไปปุ๊บ แล้วก็ยืนยันนะครับถัดไป เนี่ยมันก็จะมีให้ใส่พวกบัตรประชาชนหรือว่าเบอร์โทรนะครับ แล้วก็เลือกเอานะแล้วก็ผูกได้เลย แต่ว่าตัวนี้ผมผูกไปกับของไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรกสิกรไปที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม อ่ะเดี๋ยวบัตรประชาชนดีกว่า นี่ครับมันก็จะคลิกเข้ามาตรงนี้นะ แล้วก็กดยอมรับแล้วก็ค่อยผูกนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมผมผูกไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันซ้ำนะครับ แต่ว่ามันก็จะเข้าไปในส่วนของอันแรกนะ ก็วิธีนี้ง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถทำกันได้เลยไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ทำไปที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ